จ่ายเงินทุกสิ้นเดือน โอ ทีไม่มี เบี้ยขยันไม่มี ค่าข้าวไม่มี ไม่ให้เบิกล่วงหน้า หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
เสียเวลาจริงๆเลยไปจะไปไหนก็ไปสงสัยมาจากบ้านนอกกันสิ
ครับ เอ่อฮัลโหลครับแม่ อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพแล้วครับ ได้เลยครับแม่ เดี๋ยวไอ้เรื่องงานอ่ะผมก็เปื้อนหาเรื่องแล้วครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ได้เลยครับแม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสงกรานต์เดี๋ยวผมปิ๊กไปนะครับ ได้เลยครับแม่มันจะได้บ๊ายบายครับแม่ เอ๊ะฮัลโหลครับ นี่ที่เปิดรับสมัครพนักงานหนึ่งตำแหน่งหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อพอดีว่าผมสนใจอะครับ ไม่ทราบว่ายังรับอยู่ไหมครับ
รับอยู่ เป็นงานซ่อมคอมนะ
<laughs> ครับ แล้วอยู่ที่ไหนอะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอะครับ
ก็ขึ้นรถเมล์สายเจ็ดสิบเจ็ดมา แถวแถวอนุสาวรีย์อ่ะ ขึ้นตรงนั้นก็ได้ แล้วก็มาลงที่เซ็นทรัลพระรามสาม หน้าเซ็นทรัลพระรามสามอ่ะ เดินไปข้างหน้าตรงซอยยี่สิบจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปากซอย บอกเขาให้มาร้านซ่อมคอมเข็มไอที
ได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าผมไปไม่ถูกเดี๋ยวผมโทรหานะครับ
เออ
เท่านี้นะครับ เอ่อสวัสดีครับเฮีย
อ๋อผมไม่ใช่เฮียครับเจ๊อยู่นู่นครับ
สวัสดีครับเจ๊
เออ เจ๊นั่งอยู่นี่ตั้งนานไม่เห็นหรือไง
ขอโทษทีครับ
แล้วนี่ซ่อมคอมเป็นหรือเปล่า
เป็นครับ
ลงโปรแกรมเป็นไหม
เป็นครับ พอดีว่าผมเคยทำงานร้านคอมมาก่อนนะครับ
งั้นดีเลย แต่งานที่นี่หนักนะ ค่าแรงวันละสามร้อยจ่ายเงินทุกสิ้นเดือน โอทีไม่มี เบี้ยขยันไม่มี ค่าข้าวไม่มี ไม่ให้เบิกล่วงหน้า หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว ไหวหรือเปล่า
ไหวครับ
ทำไม ไม่คิดหน่อยเหรองานหนักนะ
อ๋อพอดีว่าผมกำลังหางานนะครับแล้วก็มาจากต่างจังหวัดด้วยอะครับ
อ๋อมาจากบ้านนอก
ครับ
เออ
แล้วเจ๊จะให้ผมเริ่มงานเมื่อไหร่อะครับ
เริ่มงานวันพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านเจ๊แปดโมงมาก่อนเวลานะ
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้อ่ะเจ๊จะเอาชุดพนักงานให้
ครับ อย่างนั้นผมไปก่อนนะครับเจ๊
ไปได้ละ
สวัสดีครับ
เออชีวา
ครับเจ๊
แล้วเสื้อที่เจ๊ให้อ่ะชุดพนักงานสีฟ้ามันไปอยู่ไหนละ
มันยังไม่แห้งอ่ะเจ๊
อะไรกันเมื่อวานก็บอกไม่แห้งวันนี้ก็บอกไม่แห้งฮะ
ครับ
ถ้าไม่ใส่มาเดี๋ยวเจ๊ไล่ออกนะ
ครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ
เออ งานอะไรเจ๊อุตส่าห์ให้เสื้อแล้ว เออแล้วก็ซ่อมคอมมาซ่อมมาดีๆหน่อยลูกค้าเขาตำหนิมาหลายรอบแล้ว
ครับได้ครับ
ซ่อมก็ช้า
ห้องเนี้ยห้องใหญ่ห้าพันมีแอร์ด้วย ส่วนอีกห้องนึงก็สามพันห้าตกลงยาวห้องไหนเนี่ย
ราคาแพงจังเลยครับพี่พี่พอมีห้องละพันห้าไหมครับ
เฮ้ยน้อง ราคาไม่มีหรอกพันห้าอยู่กรุงเทพก็ราคานี้แหละตกลงว่าจะเอาห้องไหน
อืมผมว่ายังก่อนดีกว่าครับพี่
เสียเวลาจริงๆเลยไปจะไปไหนก็ไปสงสัยมาจากบ้านนอกกันสิ
ครับ ผมขอโทษครับพี่
เออเสียเวลาทำมาหากินหมด คนสมัยนี้
ห้องนี้ว่างห้องนี้ก็ว่างจะเอาห้องไหน
อ๋อ ค่าห้องเท่าไหร่อะครับ
เดือนละสองพันห้า
โอ้ย พี่ทั้งเนื้อทั้งตัวผมยังมีไม่ถึงสองพันเลยครับ เนี่ยครับ
แล้วมาจากที่ไหนเนี่ย
ออกมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ
อยู่แม่ฮ่องสอนกะ เออปีก็อยู่แม่ฮ่องสอนแล้วนี่อยู่อำเภออย่างนะ
ผมเป็นคนแม่ละน้อยครับ
กะเฮ้ยอำเภอเดียวกันเอ่อเอาอีบอถ้าตัวบ่รังเกียจอ่ะนี่ปีมีห้องเก็บครัวห้องเนี่ยบ่มีใครอยู่แต่ปีก็คือเจ้านะเจ้าเดือนละห้าร้อยเอาก่อ
ได้ครับพี่
ได้เนาะตกลงเอาห้องนี้นะ
ได้ครับ ครับ
แต่ตัวต้องจ่ายปีก่อนห้าร้อยจ่ายก่อนอยู่
อ๋อมันมีปัญหาครับพี่ อันอันนะครับ
เออขอบใจนะแต่ปี้ขอบอกว่ายังสตางค์เนี่ยบดีจกมาอย่างอี้นะมาอันเดี๋ยวคนอื่นเปิ้นมาหันใจอ่ะเปิ้นก็จะมาลากของตัวไปนะ
แต่กะครับพี่
แต่แต่ปี้อ่ะยามปี้มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนะปี้ก็โดนลากสตางค์อย่างเงี้ย
โอ้ ขอบคุณพี่จัดนักนะครับพี่บอกผม
เออมันเป็นอย่างมามาขอห้องด้วยกันนี่
ครับ
นี่ ครัวมันก็จะนักน้อยเนอะจะได้หลวงจะอยู่ก็มาเพี้ยวเอา
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมเก็บเอาเองก็ได้ครับ
เออจะได้มีอย่างกับบอกปี้นะ
อ๋อได้เลยครับ
กระแจ
ขอบคุณครับพี่
มันเป็นอย่างนะ
ชีวา
ครับเจ๊
แล้วเสื้อที่เจ๊ให้ไปชุดพนักงานสีฟ้าเมื่อไหร่จะใส่
มันยังไม่แห้งอ่ะเจ๊
เอ๊ะเมื่อวานก็บอกไม่แห้งวันนี้ก็บอกไม่แห้งแล้วเมื่อไหร่จะใส่เนะฮะเสื้อที่เจ๊ให้เนี่ย
ก็ เสื้อที่เจ๊ให้อ่ะมันนิ่มมาแล้วผมเอาไปใส่นอนอ่ะแล้วทีนี้มัน มันไม่มีอ่ะเจ๊เจ๊ผมอีกตัวปะล่ะ
เอ้าไอ้นี่นี่เจ๊ก็ให้ตามวันแล้วนะเสื้อสีฟ้าเนี่ยจะให้เจ๊ซื้อเพิ่มอีกหรือไงฮะ คนอะไรเอาเสื้อทำงานมาใส่นอนเอาเสื้อนอนมาใส่ทำงานโอ้ยไอ้นี่นี่ลูกน้องไงเนี่ยฮะ
โอ้โน้ตบุ๊กเพิ่งมาซ่อมให้แท้เจ๊ โน้ตบุ๊กมาซ่อมอ่ะไม่ทันอะไรน็อตหลุดแล้วเนี่ยดูดิพังแล้วเนี่ย
ไหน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 
เนี่ย
อุ้ยตายละ ชีวา
ครับเจ๊
ซ่อมโน้ตบุ๊กลูกค้าไงให้น็อตหลุดเนี่ยฮะ
เอ่อลูกค้าทำหล่นเองหรือเปล่าครับเจ๊
อ้าวพูดแบบนี้ก็สวยอยากโดนบ้างพลังโซเชียลอ่ะ
โอ้
ร้านเสียหายนะ
เออใจเย็นครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้ก็ได้ครับ
ครับผม อ่ะน็อตครับ
ที่ที่น็อตหลุดนี้น่าจะขันไม่แน่น
อืม
เออแล้วอาการเป็นไงบ้างครับ
อืดๆแห้งๆแล้วอยู่ๆมันก็ค้างด้วยคิดว่าใช้ไปสักพักควันน่าจะขึ้นนั่นแหละร้านซ่อมแบบเนี้ย
มันน่าจะมีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์ครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ
ครับ มาเช็คนานไหมครับ
อ๋อประมาณสิบนาทีครับเดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งรอด้านนู้นก่อนนะครับ
ครับ
เจ๊ขอโทษนะ
อืมไวล่ะ
นี่ชีวาอีกแล้วนะ เสียชื่อร้านเจ๊เข็มหมดเนี่ย
เออลูกค้าได้นะครับ
ครับ ไหนบอกสิบนาทีครับมันสามชั่วโมงนะครับ
ขอโทษทีครับพอดีว่าผมลงโปรแกรมให้ใหม่ด้วยครับก็เลยช้าครับ
โอเคครับ แล้วผมต้องเสียค่าซ่อมอะไรไหมครับ
เจ๊ครับ
โอ้ยไม่ต้องจ่ายหรอกก็เห็นว่าเพิ่งมาซ่อมไม่กี่วันเองไม่ใช่หรอค่าใช้จ่ายเนี่ยเจ๊ออกให้หมดเลย
มันก็แง่อยู่แล้วดิลองเสียดูสิรู้รู้เรื่อง แล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่
อืม
รับประกัน
อืมต้องอย่างนี้
ชีวา วันหลังเวลาซ่อมก็ดูดีๆนะ
ครับพี่ ครับ
เออ นี่เที่ยงกันแล้วไม่ไปกินข้าวอีกเหรอ
เออผมยังไม่หิวครับเจ๊เดี๋ยวขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ
ร้านเจ๊ไม่มีโอทีนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอยากให้งานมันเสร็จก่อนนะครับ
ตังก็ไม่จ่ายนะร้านเนี่ยมันจะไม่กินข้าวอีกไป
พี่หนึ่งพี่เที่ยงแล้วไปกินข้าวไหม
ไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
ผมไปกินไปก่อนนะ
เออ ดีดีดี หนึ่งก็กินข้าวกินน้ำกินปลาซะบ้างนะจะได้มีแรงทำงานอ่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับเจ๊
เจ๊ไปก่อนแล้วผัวตามโหลที่ร้านโอ้ยเอาร้านเดิมอยากกินปลาเผา ใช่ ได้ตัวใหญ่ๆนะ
พี่หนึ่งพี่ เที่ยงละไปกินข้าวไป
เออบาร์ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอทำอันนี้ก่อนนะเพราะว่าพอดีลูกค้าเพิ่งส่งมาซ่อมนะ
ได้ได้ได้
รับอะไรดีครับ เอาข้าวเปล่าสิบบาทก็ได้ครับ นี่ครับ
ตายละ เอาหนึ่ง
ครับ
ยังไม่ไปกินข้าวเหรอ นี่มันก็เที่ยงสิบห้าแล้วนะ
อ๋อพอดีว่าผมอิ่มข้าวเช้าอยู่แล้วเจ๊ก็เลยยังไม่ค่อยหิวอะครับ
เออตามใจเองแล้วกัน
ครับ
ไม่เห็นออกไปไหนเลย อ่ะนี่สิ้นเดือนแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เงินเดือนของชีวา
ขอบคุณครับเจ๊
อืม
ทำไมแปลกจังทำไมวันนี้เจ๊ให้เร็วจัง
ก็ทำไมฉันจะจ่ายเงินเดือนให้เวลาไหนมันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า
อ๋อครับใจดีจัง ให้ก่อนตั้งครึ่งวันเนี่ย
เออก็ใจดีแค่เดือนนี้เดือนเดียวแหละเดือนอื่นก็จ่ายเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนเนี่ยเงินเดือนของหนึ่งนะ
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊
ตั้งใจขยันทำงานแบบนี้ต่อไปล่ะ
ครับ
เออส่วนกับข้าวเนี่ยเจ๊ซื้อมาฝากหนึ่งนะ
อ๋อจริงเหรอครับ <laughs> ขอบคุณครับเจ๊
เจ๊เอาข้าวผมมาเจ๊ไม่เห็นซื้อให้เลย
ก็ชีวากินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอแต่หนึ่งเขายังไม่ได้กินข้าวเลยเจ๊ก็เลยซื้อมาฝากหนึ่งสิถ้าชีวาอยากได้แบบนี้ก็ต้องใส่ชุดพนักงานสีฟ้าที่เจ๊ให้ก่อนโอเคไหม
ได้พรุ่งนี้แล้วกันเจ๊
พรุ่งนี้อีกละ
แล้วเจ๊รู้ได้ไงครับว่าผมไม่ได้กินข้าวอะครับ
เจ๊ก็รู้สิก็หนึ่งอ่ะเล่นกินน้ำหมดเป็นลังๆอ่ะรู้ไหมปกติเจ๊กับชีวาอยู่สองคนนะอาทิตย์หนึ่งกินน้ำแค่ไม่กี่ขวดเอง
ขอบคุณครับ
เออ งั้นหนึ่งอ่ะหยุดทำงานเลยนะแล้วรีบไปกินข้าวเลย
ได้เลยครับเจ๊
เออจะได้มีเรี่ยวมีแรงทำงานเกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาเจ๊หาไม่ไหวหรอกนะตัวก็ใหญ่
ขอบคุณครับเจ๊
เออรีบไปเลย ชีวา
ครับเจ๊
ตั้งใจทำงานด้วยนะ
ครับ
โอทีไม่มีนะ
ครับ
ฮัลโหลครับแม่
เป็นไงลูกกินข้าวหรือยัง
อ๋อกำลังจะกินครับแม่
กะ กินข้าวกับหยังนะ
กับข้าวหมูไข่ดาวครับ
แล้วเป็นจะไดพ่องเนี่ยการ
ก็เรื่อยๆครับแม่
วันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนี่สตางค์ออกบ้าง
กำลังออกเนี่ยครับแม่เออเดี๋ยวผมโอนตังไปให้แม่นะครับ
โอ้บ่ต้องโอนมาตัวเกี้ยวไม่ให้น่ะแม่อยู่บ้านมีสตางค์ใจอยู่ละอยู่กรุงเทพอ่ะใครจ่ายมันนั่ง
ได้ครับ
อันลูกบอกถ้าใจกินข้าวเนี่ย ฝากไปสู่บรรยากาศเป็นสถานจะว่าเพื่ออย่างเนาะ
ได้เลยครับแม่
ตั้งใจอากาศนะลูกเนาะ
ครับ อันตะวีนะครับแม่
เจ้าลูก